ครับ
ห้ามกระดุกกระดิก
ฟังฟัง
ตายแล้วครับคนหนึ่งเมื่อกี้เห็นคนขยับนะฮะ
hd tv 56 เปลี่ยนวันลงคลิปแล้ว เป็นวันพฤหัสบดีเวลา สิบโมงเช้าและวันอาทิตย์เวลา สี่โมงเย็นคอยติดตามรับชมนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นอะไรครับ
ห้ามกระดุกกระดิก
ห้ามกระดกกระเดกนะครับทุกคนน่าจะพร้อมกันหรือยัง น่าจะพร้อมกันแล้ววันนี้เป็นวันที่ทุกคนต้องมารวมตัวกันและหน้าขาวกันทุกคน ตุ๊บตุ๊บตุ๊บทีเดียวเลยนะ สำหรับวันนี้เราก็จะเริ่มเกม นิ่งหนึ่งวัน ไม่ใช่หนึ่งวันหรอกถ้าใครไม่นิ่งผมก็จะเอาน้ำมาฉีดหน้าหน้าก็จะหายขาวเป็นหน้าปุ่มปับปุ่มปับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนิ่ง เดี๋ยวก็จะหมดเวลานะฮะ ผมเปลี่ยนให้พูดได้ พูดได้แบบว่ามึงยอมสิกูเมื่อยแล้วอะไรประมาณนี้
กิวยอมดิ
อย่ากระดกดิกตัวนะครับดูเขาไว้ผู้ชม
ของเขา
ช่องมาดูมาดู
บอกช่องตัวเองหน่อย
ช่องมาดูมาดู
ไปติดตามด้วย
นาสี
ฟังฟัง
ตายแล้วครับคนหนึ่ง ตายแล้วหมอบภาพหมอบนั่นแหละหมอบนั่นเลยตายแล้ว โอ้เสียดายจัง ตายแล้วครับคนหนึ่งอย่าไปเช็ดหน้าสิครับ มาดูใครใครจะตายต่อ จะ นิ่งอย่างเดียวนะฮะจะเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม คนนั้นหลับตาฮะน่าจะง่วงบ่อย เล่นมาทั้งวันแล้ว คุณเกลฮะคุณตายแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลย พูดหน่อยครับพูดกันหน่อยก็ได้นะต่อแย้งกันหน่อย
ไม่อยากพูด
ต่อแย้งกันก่อนก็ดีเนาะ
พูดแล้วแป้งมันเข้าปาก
เป็นยังไงมาดูกัน ดูแขนเขาดูแขนเขาไว้ดีๆ
ตอนนี้คันหัว
หันหัวมาเกาสิครับ
มองไม่ได้
เกาเลย
ไม่ครับ
โอเคหมดเวลา เราก็จะเพิ่มความยากขึ้นอ่ะคุณเบนถือกล้องไอ้คุณเบนถือถืออันนี้แหละครับเราก็จะเพิ่มความยากขึ้นด้วยการจับนาฬิกา ถ้าคนนั้นดุกดิกก่อนนาฬิกาดัง กริ๊งเดี๋ยวสาธิตให้หน่อยนะฮะสาธิตให้นิดหน่อยนี่นาฬิกาจะดังแบบนี้นะครับ
เอาไปอยู่ใกล้ๆหน่อย
นี่ผมขอจับเวลาสักครู่หนึ่ง
ขยับได้เหรอ
ไปฮะ ถ้านาฬิกาดัง วางไว้ตรงนี้นะครับไม่รู้นะกล้องมองเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ถ้านาฬิกาดังขึ้นมา คนนั้นก็ต้อง ดุกดิกได้ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง ยัง โอเคครับโอเคโอเคโอเค ต่อยต้นพริกใครดุกดิกคนนั้นโดนฉีดเริ่ม
แป้งเข้าตา
พูดได้นะครับพูดได้ ต่อแย้งกันได้นะฮะต่อแย้งกันได้
เรา
แต่ห้ามดุกดิกนะครับง่วงนอนคนนี้ง่วงนอนนะนอนนะ
อืมไม่ยอมแพ้ไปดิ
หิวข้าว
หิวข้าวลุกขึ้นเลยนะฮะลุกขึ้นกินข้าวได้ไหม
เกือบแพ้ไม่ใช่เหรอ
เยอะแพ้แล้วเริ่มใหม่ครับ
อ๋อ
คอยนะคอยผมคอยฉีด ใครไม่ไหวดุกดิกลุกขึ้นมาเลยฮะ ต่อแย้งกันได้เลย เอาป่ะคุณซาน
เกียดต่อไม่ต่อ
เมื่อยปากคนนี้คุณมุนเมื่อยปากนะฮะ
ไม่ต่อยอมแพ้ดิ
ไม่เอาหิวข้าว
ข้าวก็ลุกของไม่ไม่หมด
อืม
ไม่ ร้านเยวัดปิด
ไม่ปี
ค้างฮะต้มก้มหัวได้ วันนี้คุณเมย์ชนะฮะยกมาค่ะ นาฬิกายังไม่หมดเวลาเลยหัวเราะกันแล้ว
ร้านยังเปิดไม่ปิด
ร้านยาบัตรเขาปิดไปตั้งนานแล้วฮะ
เหมือน
โอ้ย โอเค เราจะเริ่มใหม่อีกอ้าวหมดเวลาพอดีเลยผู้ชมโอ้โหนาฬิกาดังเลยโอ้ปิดนาฬิกานะฮะปิดปุ่มนาฬิกาปิดปุ่มนาฬิกา โอ้ โอ้ทุกคน ร้านยาบัตรไม่ปิดเขาปิดไปตั้งนานแล้วเลยหัวเราะใช่ไหม โอเคโอเคอ่ะดังแล้ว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  ผมจับเวลาอีกครั้งนึงฮะ
โอ๊ย ร้านยายแบบไม่ปิด
ร้านที่บัตรปิดไปตั้งนานแล้ว
นี่ฮะมดตะนอยมาต่อยต้นพริกใครดึกดิกคนนั้นดอด ต่อไปผมจะเพิ่มความยากขึ้นนะ
เราจะยกแถวเอารถบ้านไป บทนี้หนูเคยผ่านมาแล้ว